จ้า สวัสดีจ้า เมื่อคืนนี้แม่ใหญ่ทิพย์ซุปเห็ดกระด้าง มื้อนี้ซุปบักเขือ ซุปมะเขือนะ วันนี้ซุปมะเขือ สากกระเบือ <laughs> หอม นั่นหอมน้ำตินั่น
เด็ดดอกมันว่าย่านต้นมันตาย เขาก็เลยเด็ด
แล้วมันหอมดี ถ่ายเอาวิธีซุปบักเขือแม่ใหญ่ทิพย์ ได้ปลาหยังแจ่วใส่ล่ะ
มีดอก
เอา บ่ได้ใส่แจ่วปลาติ
บ่เคย
ซุปใส่บักเขือซื่อๆ เอ้า ต้องใส่แจ่วพร้อมเด้ล่ะ มันค่อยแซ่บ
แจ่วบักเขือนี่บ่มีจักชาติ
เอาล่ะดัว ฟักแหลกแท้ ย่านน้ำปักปากติ
น้ำด้วย
บักเขืออยู่ในครกแล้วติเดี๋ยวนี้ บักเขืออยู่ในครกแล้ว บักเขืออยู่ในครกแล้ว
บ่ทันได้กรองฮอดพริกผง พริกผงยังบ่หลาย
วิธีซุปมะเขือแม่ใหญ่ทิพย์เด้อ ซุปมะเขือแบบบ้านๆ เฮา กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์แม่ใหญ่ทิพย์ คันว่าง่ายก็บ่ง่ายปานใดดอกล่ะ เทื่อยากก็ยากอยู่ ในพาข้าวนี่มีหยังแหน่ซั่น
มีทอดปลานี่
โอ้ หลายอย่างอยู่เด้อเนี่ย
นั่นละ
โอ้ หลายอย่างอยู่ บ่แม่นมีแต่แจ่วบักเขือดอก
ละ ปลาแดกบอง
ซุปเห็ดกระด้างอีกติ
กระด้างแต่เมื่อคืน
แต่เมื่อคืนนี่ติ ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ทอดปลา นี่ทอดปลาทูมัน ต้มบักกอเฮิม นึ่งบักกอเฮิม ปลาร้าบอง ปลาร้าบองตาแซ่บแท้อ้าย
แซ่บแล้ว
เบิ่งดูพุ้นน่ะ แดงจ้ายไว ปลาร้าบองแม่ยายทิพย์อะ เพิ่มเติมคือซุปมะเขือ โพนน่ะ ผงนัว โอ้โห
เอาอันนั่นมาให้กูแน่ถ้วยน่ะ
ผงนัว ผงนัว อ่ะ
เบิ่งใส่น้ำปลาแดกหน่อยเดียว น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยกันแม่
อาหารพื้นบ้าน วิถีชนบท วิถีชีวิตของคนชนบท ชาวอีสานบ้านเฮา เป็นตาเผ็ดแท้
เผ็ดเดียวก็แซ่บอ่ะ คนมักเผ็ดเนาะ
กินเผ็ดแท้เด้แม่ยายทิพย์อะ
นี่เท่านี้
บ่คือแม่พรรณี แม่พรรณีนี่กินจืด ไม่เผ็ด ไม่เปรี้ยว
ซุปเห็ดกระด้างแค่ซุปบักเขือ
มีแต่ซุปกับซุป
ฟองกันอยู่นี่แหละ
คำว่าซุปนี่ไม่ใช่ว่าอาหารในเมืองนะคะ คำว่าซุปนี่ อาหารบ้านนอก อาหารบ้านนอก ซุปเห็ดกระด้าง ซุปบักเขือ ซั่นตั๊ว
ห่อข้าวให้เขาไปเลี้ยงงัว
ตักห่อข้าวให้ตาทุย บ่บูดดอกดอก ฮอดยามมื้อเว็นน่ะ มันอากาศบ่ฮ้อนเนาะ ตักห่อข้าวให้ตาทุยไปเลี้ยงงัวอีกละ กินไป อยู่ง่ายกินง่าย ไม่มีอะไรมากมายสำหรับเรา ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดติดตามแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า